คุณนายกำจัด ชื่อนายกำจัด นามสกุลรูปและนาม <laughs> เดี๋ยวนี้ชื่อนามสกุลของแต่ละคนนี่ดีๆทั้งนั้นเลย นายกำจัด รูปและนามนามสกุลรูปและนาม เป็นพระแบบไหน ยุ่งการเมือง บวชเพื่ออะไรวะ ก็บอกไปธรรมดาบอกไปตรงๆก็เป็นพระแบบโพธิรักษ์นะ เป็นพระแบบโพธิรักษ์นี่แหละ ก็ติดตามกันไปนะเพราะจะมาถามว่าเป็นพระแบบไหนก็บอกทีเดียวในขณะนี้มัน ไม่ครบหรอกทำงานมาตั้งเป็นพระมาในสภาพที่อาตมาปฏิบัติตน มาตั้ง50กว่าปีเป็นพระมาตั้ง50กว่าปี จะเอามาพูดตอนทันทีตอนนี้ให้คุณฟังคงจะยากนะ แบบนี้เป็นแบบของพระพุทธเจ้าพาเป็นต่อไปนี้กันแล้วกัน เป็นพระแบบที่ของพระพุทธเจ้าพาเป็น เป็นพระที่มีจรณะ15วิชา8สมบูรณ์แบบ มีสมาธิที่เป็นสมาหิโต นะอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่สมาธิที่เป็นนั่งหลับตาสะกดจิตอะไรพวกนั้นเลย เป็นสมาธิที่เกิดจากการปฏิบัติจรณะ15วิชา8อาสวะดับสิ้นแล้วจิตสะอาดบริสุทธิ์ เรียกว่าปริสุทธาแล้วจิตนั้นถึงสั่งสมตกผลึก กันจนกระทั่งมีจิตแข็งแรงตั้งมั่นตกผลึกกันผนึกกันเป็น จิตที่ตั้งมั่นเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นอัปปนาพยัปปนา เจตโสพินิโรปนา นะแนวแน่แนบแน่นปักมั่นลงไปเลย เรียกโดยศัพท์ว่าสมาหิโตเพราะคำว่าสมาธิของพระเจ้าเป็นสมาหิโตนี้ จึงไม่ใช่สมาธิตื้นๆง่ายๆที่มันนั่งหลับตาสะกดเอาสะกดเอาก็ได้ แข็งแรงแข็งแรงเหมือนอาฬารดาบสอุทกดาบส หรือเหมือน สายพระป่าสายเถรสมาคมส่วนใหญ่ ที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะไม่ใช่ของพุทธนั่นเป็นของเดรัจฉี ของผู้นอกพุทธ เดรัจฉีนี่มันจะอะไรอื่นเราก็แปลว่าพวกที่นอก ปฏิบัตินอกแบบพุทธคำว่าเดรัจฉีเนี่ยไม่ใช่แบบพุทธนั่นแหละไม่ได้มี ความหนักหนาอะไรสาหัสอะไรหรอก แต่เป็นคำที่ชัดเจนเท่านั้นเอง นะ พระอาตมาอยู่ได้ทำได้นี่ก็เพราะว่าเอาหนึ่งรับปากพระพุทธเจ้ามาทำงานนี้สองทำงานแล้วได้ผล สืบสานต่อไปได้ นี่ต่อไปได้แต่ก็ยังไม่มั่นใจเพราะงั้นอาตมาจึงยังไม่ยอมตาย จะต้องต่อไปอีกพยายามจะต้องอธิบายความจนคนจนเศรษฐกิจแบบคนจนเนี่ยให้รู้ว่า ลักษณะเศรษฐกิจคนจนเนี่ยมันประเสริฐที่สุดเลยที่มนุษยชาติมาจนอย่างมีคุณสมบัติเป็นคุณวิเศษอย่างที่เราพากันเป็นเนี่ยมันจะทำให้โลกทั้งโลกสบายที่สุดเลย เอาให้ชัดเลยอย่างนี้ พวกเรามาจนซะให้ดีแล้วก็เป็นอยู่เป็นหมวดหมู่พวกเราแล้วเราก็พึ่งตนเองไง เป็นคนจนที่พึ่งตนเองไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย ทำงานสร้างสรรค์ไปมีอยู่มีกินผลิตผักผลไม้รากไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารจนเหลือจนเกินกินเกินจะแจกกันเดินกินโดยเฉพาะพวกคนรวย ต้องกินของเรา คนรวยต้องกิน ผลผลิตที่เราผลิตนี่แหละ เพราะฉะนั้นให้รวยให้ตายรวยไปเถอะจะรวยไปเท่าไหร่เท่าไหร่คุณก็กินท้องของคุณเต็มๆเท่านั้นแหละแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละคาบคุณจะกินมากกว่านั้นไม่ได้หรอก นะคุณกินธนบัตรคุณกินทองคำคุณกินอะไรอื่นไม่ได้คุณต้องกินอาหารนี่แหละ เพราะฉะนั้นคุณจะแย่งทรัพย์สินเงินทอง ทองคำคุณจะแย่งเพชรนิลจินดาคุณจะแย่ง หุ้นคุณจะแย่งธนบัตรคุณจะแย่งอะไรแย่งไป เราไม่ต้องสะสมด้วยซ้ำนะเราก็ทำมานี้แหละไป พิสูจน์กันได้เลยว่าจะอยู่ไปอีกนานกี่นานก็แล้วแต่ นะ คุณอยู่ไปเถอะคุณจะเหนื่อยก่อนเรา คุณจะเหนื่อยก่อนเรา นะและคุณจะรู้สึกตัวก่อนเราแต่เราเนี่ยหมดแล้วไอ้ความรู้สึกที่ว่าจะต้องไปรู้สึกสำนึกแบบที่คุณสำนึกคุณยังไม่สำนึกกันน่ะ แต่เรานี่สำนึกกันดีหมดแล้ว นะเพราะงั้นไม่ต้องห่วงเลย สิ่งเหล่านี้มันซับซ้อนในความจริงที่จะต้องศึกษาฝึกฝน เพราะถ้าแค่คำว่าประเด็นว่าคนจนคำเดียวนี่ก็ยังยากที่จะอธิบายอาตมาก็ไม่เก่งกว่านี้ อธิบายได้ประมาณนี้ไป ก็ขอฝากไว้ก่อนต่อเดี๋ยวอ่านอันนี้ให้จบก่อนเอา เป็นพระแบบนี้แหละบวชเพื่อที่จะช่วยคนให้มาเป็นสิ่งประเสริฐสิ่งที่ดี